เออ
<laughs> ผมโกหกไม่เป็นเดี๋ยวต้อง
พี่ว่าผู้ชายพี่ว่าผู้ชาย
ฉันว่าผู้หญิงแม่สวย พ่อแต่
ทำไมพี่เออ ทำไมคิดว่าผู้หญิงอ่ะ
พ่อ ไม่รู้ว่าคิดว่าแม่สวยมากพ่ออยากได้ใครพ่ออยากได้ใครพี่ตูนอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม
ผมได้หมดเลยขอให้สมบูรณ์แข็งแรง
จริงจริงอันนี้เป็นเรื่องจริง
ไม่แต่จริงๆพี่ตูนมีคนที่มีเพศที่พี่ตูนแบบเหมือนอยากได้ในใจเหมือนแบบคนที่มาก่อนอ่ะคือเราอ่ะตั้งใจจะมีทั้งชายทั้งหญิงแหละแต่ว่าแบบคนแรกอ่ะก็อยากให้เป็น ผู้ชายผู้หญิงคะ
ก็ถ้าได้อยากให้เป็นพี่ชาย
เออไหนๆก็ไลฟ์พี่ก้อยแล้วอ่ะ
ต้องรอ
หรอ
จริงๆรู้แล้วล่ะ
อืม
ไปเจอกันครับ
เลยกันว่าคิดว่าค่ะเจอกันพี่ตูนจะไปวิ่งใช่ไหม
แล้วเผยบอก
น้องสอน
เขินเขิน
เออแล้วพี่เป็นไงบ้าง
อุ้ยพี่ก้อยเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ ตอนแรกๆก็แบบว่างงๆเหมือนกันเพราะว่ามันแบบว่ายังเหมือนปรับตัว ไม่แบบ ช่วงแรกๆเนาะคือพี่ไม่ค่อยแพ้
อ่า
คือพี่ไม่ค่อยอาเจียนเหมือนคนเหมือนแบบว่าแม่แม่ทั่วไปที่เขาแบบเหมือนแพ้เยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่า พี่อะกินของมันของทอดซึ่งเป็นของโปรดโดยปกติคืออีนี่คือชอบกินของทอดทอดของมันมันมากๆกินไม่ได้เลยกินแล้วอาเจียนกินแล้วอ้วกแตกหมดเลยเออ
เหรอ
ก็เลยก็คือมันก็โชคดีอะที่แบบเราก็เลยกินอะไรเบาๆกินผักกินผลไม้กินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเหมือนแบบพอ3
อืม
เดือนไปแล้วว่าเหมือนความอยากอาหารอะมันกลับมาเว้ยตอนนี้ก็คือกินแหลกเลยอะแล้วคือพอกักตัวด้วยอะ
ก็ต้องเอาสาย แม่เห
ได้
พอกักตัวแล้วก็แบบว่าฉันกินเยอะมากกิฟคือ
รอ ต้อง
ล่าสุดที่ไปหาคุณหมอมาก็คือ3 เดือนไปแล้วใช่ไหมคะพี่น้ำหนักขึ้นมา5
โอเค
โลแล้วเว้ย
เหรอ เอ้ยพี่ก้อย
เออ
ไอ้พูดถึงเรื่องกิน พวกเรากินอันนี้เว้ยพี่
กินอะไร
เออลืมบอกเนี่ย นี่คือเดี๋ยวนี่คือเพิ่งกินเพราะว่าเดี๋ยวบี้อาจจะต้องพาเป่าเป่าไปออกไปขี่จักรยานข้างนอก
โอ๊ย โอ๊ยดีใจ อ่ะฮะ
อันเนี้ยดีนะ ของพี่ก้อยเองเลยใช่ปะ
ใช่
อาทิรา
ใช่ ใช่ใช่ของพี่
ดีนะ
ดีนะ
เลย
คือบี้
โอ้ยดีใจ
อะกินตอนนั้นเนี่ยพี่ก้อยอะเคยส่งมาใช่ปะแต่เนี่ยมันจะหมดละแล้วคราวนี้บี้กินแล้วกิ๊บแบบเพิ่งลองแต่กิ๊บยังไม่เคยกินแล้วไปตีกอล์ฟนะ
อ่ะเนี่ย
กิ๊บยังไม่เคย
อ่าอ่าอ่า
กินแล้วไปตีกอล์ฟแต่กิ๊บอะ กินอยู่ที่บ้านเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันช่วยเสริมสร้างภูมิใช่ปะที่เราบอกเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
กินมาพี่ก็รู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันไม่รู้ว่าบี้รู้สึกเองหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนมันแบบค้ำช้าช้ากว่าตอนที่ไม่กินอ่ะพี่ก้อย
อ่าอ่าเหมือนคำน้อยลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หมายความช้าหมายความว่าอะไรเธอจะหมายความว่ามันไม่ค่อยค้ำใช่ไหม
น้อย
เออมัน
ค้ำช้า
ลงเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเหมือนสมมติว่าปกติเราไปตี
สวัสดีค่ะป้าก้อยก่อน
เราไปตี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าก้อยก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าสวยให้ไหนเขาจะได้มาเจอ
ไม่สวยหน่อยแล้วใช่ไหมอืม
สวัสดีค่ะคุณสวยสวัสดีคิดถึงจัง
ไม่คือพี่ก้อยปกติเนี่ยสมมติว่าผมไปตีกอล์ฟอาทิตย์หนึ่งติดกันสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งตี5
อืม
วันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ผมจะค้ำมากไง
อ่าฮะ
แล้วตั้งแต่ที่กินกินของพี่ก้อยเนี่ยมันเนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ดำอ่ะคือผมจะบอกโหตัด
เออ
ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ที่รักกินแล้วมันจะเป็นรอยอ่ะ
คืออย่างเงี้ย มันชัดเจนเลยนะสมมติว่าผม อาบน้ำอย่างเงี้ยเห็นแขนเสื้อแบบเป็นรอยตัดเลยอะแต่ว่าอันนี้มัน
เออ เพราะว่าพี่ใส่ปลอกแขนใช่ปะ
ได้เห็น
ใช่
ใช่ แต่
เออ
อันนี้มันไม่ได้ดูตัดขนาดนั้นสีมันดูแบบ
แล้วเป็นรอยปลอกแขน
ดูกลืนกันมากขึ้นอ่ะไม่ได้แบบตัดเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนึกออก
อืม แล้วก่อนหน้านี้เวลานางไปตีกอล์ฟ
เออเขาเรียกว่าสีผิวสม่ำเสมอ
นางจะแบบนางจะ burn นางจะ
เออ
burn นางจะไหม้
อืมอืม
แต่ว่านางกินนี้แล้วไม่
อืม
burn ดี อันนี้ดีมากทุกคน
อุ้ยดีใจ ดีใจ
ช่วยคุณแม่ขายของโดยที่คุณแม่
อ๋อโอเค เข้ามาได้
อุ้ยขอบคุณมาก
ไม่ได้ลองของค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเพราะว่าตอนนี้แม่
เออแต่ดีอ่ะ
ดีมากดีมาก
ก็แบบว่าต้องหยุดทานแล้วไง
คือแต่กิ๊บอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันช่วยอะไรบ้างอะ
เออ
คือจริงๆแล้วมันมีสารอะไรมันช่วยอะไรบ้าง
อุ้ยช่วยหลายอย่างเลยคือ หลักๆเลย astaxanthin กับคอลลาเจนคือ astaxanthin เนี่ยคนจะรู้ว่ามันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันอ่ะคือเจ๋งมากเว้ยคือมันสามารถที่จะ
เออ
ต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่าวิตามินซี6,000เท่าคืออย่างช่วงที่แบบ
อืม เมื่อกี้ใครกินอันนี้
โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆอะไรเงี้ยพี่ก็คืออันเนี้ยคือบางคนอาจจะเลือกทานวิตามินซีแต่ว่าพี่ก็คือชอบทาน
ป๋า
astaxanthin อยู่แล้วเป็นคนทาน astaxanthin อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออทานตัวนี้แล้วก็แบบเฮ้ย เออมันดีอ่ะมันคือเราก็รู้สึกว่าเรากินแล้วเรามันก็ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วดีต่อผิวด้วยเพราะว่ามันช่วยเรื่องของการแบบเหมือนปกป้องผิวจากแสงแดดอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วพอมัน
แต่ตอนนี้แม่กินไม่ได้แล้วนะแม่กินไม่ได้แล้ว
มีคอลลาเจน แม่กินไม่ได้แล้วแม่กินไม่ได้แล้วเออแต่ว่าที่พี่อ่ะเหมือนแบบที่ส่งให้บี้กินอ่ะเพราะว่าเห็นบี้ตากแดดเยอะมาก
กินแทน
เยอะเยอะจริง
แล้วคือแบบ เออแล้วคือการตีกอล์ฟอะแกมันไม่ใช่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงที่อยู่กลางแดดเนาะมันคือแบบกี่
อืม
5 ชั่วโมง
ชั่วโมงอะ เออ
ห้า
นั่นแหละก็เลยบอกบี้ว่าเออบี้บางทีครีมกันแดดอย่างเดียวมันไม่พอไงก็คือต้องหาตัวเสริมตัวอะไรด้วยแล้วตัวคอลลาเจนที่อยู่ในอาทิราเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นไม่ให้ผิว
อืมอืม
burn ผิวไหม้ผิวแห้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างกิ๊บอย่างเงี้ยกิ๊บเริ่มคำแล้วอะถ้ากิ๊บอยากกินแบบ
แล้วก็อีกหลายๆตัวที่อยู่ในนั้นแหละ อืม
อย่างบี้เขากินวันละเม็ด
ไว้ไปเล่น
ถ้ากิ๊บแบบ
อ่าฮะ
เริ่มคำแล้วกิ๊บอยากให้มันขาวขึ้นมาหน่อยต้องยังไง2 เม็ดได้ไหมกินได้ไหม
อยากให้แบบว่าเห็นผลเร็วขึ้นใช่ไหมสามารถกินเช้ากินเย็นได้นะกุ๊กกิ๊บ
อ๋อกินเช้าเย็นได้
ก็เช้ากินเย็นแต่ถ้ากินวันละเม็ด
เออใช่ใช่
ปกติกิ๊บไม่เคยกินพวกนี้นะเพราะกิ๊บชอบผิวแทนแต่ว่า
ใช่
แต่กิ๊บแอบรู้สึกว่า ก็ต้องขาวขึ้นนิดนึงละ
พี่ก้อยผมอยากรู้ว่าสมมุติว่าบี้จะออกแดดตอน7
เออ ว่า
โมงอย่างเงี้ย
อืม
บี้กินตอน6 โมงมันจะทำให้ผลมันดีกว่าตอนที่เรากินก่อนคืนหนึ่งอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม จริงๆแล้วคือต้องทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องทานพร้อมมื้ออาหาร
อืม
คือมันสามารถดูดซึมในช่วงเวลาที่เราทานข้าวอ่ะได้ดีกว่าตอนท้องว่างพวกอาหารเสริมมันไม่เหมือนกันเนาะบางตัวมันต้องกินตอนท้องว่างบางตัวต้องกินพร้อมอาหารแต่อันเนี้ยมันจะเห็นผลได้ดีเมื่อเราทานไปพร้อมอาหารก็คือมื้อเช้ามื้อแรกก่อนแบบกิบออกไปออกกำลังหรือก่อน
อืม อืม
อืม
ตื่นนอนกินข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็กินพร้อมกันไปเลย
อืม อืม
เออ ก็คือมันก็จะแบบพอต่อเนื่องผิวมันก็จะแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบปกป้องผิวจากพวกแสงแดดยูวงยูวีคนอยู่บ้านจริงๆพวก
โอเค
blue light แสงหน้าจอมือถือคอมอะไรเงี้ยก็คือ
อืม อืม
เนี่ยทำไมอยู่บ้านถึงยังผิวคล้ำอยู่ก็คือเราอยู่หน้าจอมือถือตลอดเวลาแล้วแสงมันส่อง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 มานึกออกว่าเออื
ทุกอย่าง อ ม
นั่นแหละก็ต้อง
แล้วนี่พี่ก้อยเรากำลังเล่น Q&A อยู่ ให้
เออเออ
คนถามพี่ก้อยด้วยได้ไหม พี่ก้อยเห็นนี่ป่ะเห็นคอมเมนต์ขึ้นป่ะ
ได้
ดูป่ะ
เห็นเห็น
เห็นไหมโอเคทุกคน
เห็นเห็น
นี่คือวินาทีทองมาถาม Q&A พี่ก้อยกัน ใครอยากรู้ว่า
ตอบพ่อได้เลยเหรอ
คือว่าเราอะกำลังเล่น Q&A อยู่แล้วก็แบบเหมือนแบบไม่รู้จะทำอะไรอ๋อมีคนบอกกินมาหลายเดือนแล้วด้วยอะพี่ก้อย
เออ โอ้ยจริงเหรอคะขอบคุณมาก
ใช่มีคนบอกกินมาหลายเดือนแล้ว
อุ้ยแต่บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้แม่ไม่กินแล้วนะเพราะว่าแม่ท้องเราก็สตรีมีครรภ์ผู้หญิงให้นมบุตร
มีใครจะถามอะไรนะคะพี่ก้อยนะคะ
งดรับประทานก่อนนะคะเพราะมีคนถามพี่มาเยอะไงว่าแบบแม่ทานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือต้องบังคับให้คุณผู้ชาย
แม่ทานไม่ได้ค่ะแม่ไม่ควรทานแม่ควรทานอะไรที่มีประโยชน์
ใช่
แบบที่มันเป็นพวกผักเนื้อแดงอะไรอย่างนี้
ตอนนี้แม่ทานโฟลิก ใช่
แม่ต้องห้ามน้ำหนักขึ้นเยอะนะเดี๋ยวแม่
ตอนนี้แม่ทานโฟลิกอยู่เนาะ
จะลดยากนะแม่อยากขึ้นเยอะนะ
ทำไงดีอ่ะ3 เดือน5 โลอ่ะแม่เครียด
มีคนถามว่าพี่ก้อยได้ผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ต้องถามหรอกค่ะเขาไม่บอกเราหรอกค่ะคุณดูแววตาเขาสิคะอ่ะเดี๋ยวกิ๊บจะถามนะคะทุกคนดูจากแววตาของคุณก้อยรัชวินนะคะผู้ชายใช่ไหม
เขาบอกเอง
อ่ะ
ผู้หญิงใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ผู้หญิงใช่ไหม
บี้ไม่ใช่บี้กิฟพี่อ่ะ
มันมีพิรุธ
ไม่พี่เนี่ยเป็นนักแสดงโอเคป่ะ
ค่ะ
อ่า
คือถ้าเกิดว่าจะให้
พี่วาวา
เหมือนแบบว่าซ่อนความในใจอ่ะมันง่ายมากที่จะทำอ่ะ
เออ
หรือว่า
พี่วาวา
จะให้แบบ อะไรนะ
พี่วาวาถามว่าแพ้ท้องหนักไหม
แพ้ท้องหนักไหมไม่มากไม่มากค่ะสองครั้งอาเจียนไปสองครั้งอืมไม่ค่อยไม่ค่อยตอนกิฟแพ้
ก็ไม่ค่อย อะไรไงนะซ่อนความในใจมันเป็นยังไงนะซ่อนความในใจมันเป็นยังไง
ตอนกิฟ ไม่ก็คือว่าแบบ มันบอกไม่ได้ด้วยสายตาหรอกตอนเนี้ยเพราะว่า
นี่
พี่สามารถที่จะเก็บความลับนี้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็5
สรุปเป็นฝาแฝด
เดือนอ่ะเออ5-6 เดือนแล้วค่อยเฉลย
ไม่แล้ว
แต่เดี๋ยวขอถามดู
บ้านพี่ก้อยมียีนฝาแฝดปะอยากรู้อยากรู้
ของ พี่ตูนมี
จริงไหมเนี่ย
พี่ตูนมีพี่ตูนมีอาแอดไงอาแอด ใช่ป่ะเดี๋ยวนะพี่ตูนพี่ตูน แป๊บนึง พี่ตูนตอนที่พี่ตูน คุณ ฝั่งคุณพ่ออะ
ครับ
อาแอดอะค่ะ
มีเหรอมีแฝดเหรอ
แต่ใช่ป่ะ
อ่ะมีครับ มี RS RE นะครับพี่เดน
มีแฝดมียีนแฝดเหรอพี่
ใช
มีสิทธิ์
่
ครับ
มีสิทธิ์ อาจจะเป็นแบบ
ใช่ ฝั่งพี่อะฝั่งคุณพ่อเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณพ่อก็มีแฝด
จริงๆจริงๆอาจจะอยากจะเขียนว่า2
เฮ้ย
บวก 2เท่ากับ4หรือเปล่าแต่หลอกพวกเรา
พี่มึงก็แหมเขียนสคริปต์เก่งมึงก็เขียนสคริปต์เก่ง
จริงจริงจริงๆถ้าได้แฝดก็ดีแต่ว่าอันนี้บอกได้ว่าไม่ใช่แฝดค่ะ
พี่ตูนกินไหมอะ
อืม
พี่ตูนกินไหมครับ
ไอ้นี่กินไหมดีไหมพี่
ผมกิน ผมกินทุกเช้าเขา
หนูเป็นคนไม่เคยกินอะไรแบบนี้หนูอยากรู้กินเหรอกินทุกเช้าเลยเหรอ
ก่อนไปวิ่งใช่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 คือเขาผมไปวิ่งกลางแดด
อันนี้มันจริงๆแล้วมัน ชื่อพี่ตูนปะ
ชื่อพี่ตูนไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่เขา
อืม
อ๋อ
ขโมยชื่อผมไป ใช่ขโมย
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะเก็บค่าลิขสิทธิ์ด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ใช่ เออใช่เดี๋ยวพี่จะกินตามพี่ตูนหน่อยละ
กินทุกเช้าเลยเหรอพี่
กินทุกเช้า
กินทุกวันโอเคหนูจะเริ่มกินทุกวันบ้าง
จริง จริงๆผมกินฟรีไงผมเลยกิน
ใช่ใช่ใช่
ผมกินสองเม็ดแบบเช้าแล้วก็สองเม็ดเย็น
หนูจะเสียตังค์ไง วันนี้ มีโปรโม
เออ
ใช่ผมก็เลยกิน
ชั่นไหม 5.5 หนูเห็นทุกคนเขาลง 5.5 หมดเลยพี่ก้อยมีโปรโมชั่นป่ะ
เอาวันนี้มีหรือเปล่า 5.5
อันเนี้ย 5.5 มีไหมโปรโมชั่นเนี่ย
หรอ
ไม่รู้นะนี่เขาบวชกลาง
มีแต่ว่าแม่ขายของจะดีเหรอ
บอกได้บอกได้
เดี๋ยว
วันนี้ทุกที่เขามีหมดอ่ะ
เอาจริงเหรอ
มีไหม
ลาซา
มี
ด้า
มีไหม
มี
ของพี่มีปะ
พี่มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วค่ะทุกช่องทางทุกช่องทางใน
เราจะได้ไปสั่ง
Lazada นะคะ ก
โอเค
็
ติดตามได้ที่ไหนคะคุณแม่สามารถฝากได้ค่ะเพราะว่าคุณแม่จะมีลูก
atira_official หรือ IG ก็ได้นะ IG @atira.ig เข้าไปดูใน IG ก็จะรู้ทุกช่องทางว่าแบบวันนี้มี
ค่ะ
flash sale นู่นนั่นนี่นะคะลดราคากระหน่ำ summer sale ให้สุด
อืมอื ม
IG อะไรนะแม่อีกทีค่ะ
atira ค่ะ atira.ig ครับผมได้
โอเค เนี่ยมีทุกคนบอกมีใน Lazada ด้วย
ขอบคุณนะ ของด้วย ใช
ไม่เป็น่ไรแม่ขายของได้
ใช่ใช่ใช่
พี่ก้อยปกติขายกล่องละเท่าไหร่อะครับ
เพราะแม่ท้องอยู่
อะไรนะคะ
ขายกล่องเท่าไหร่คะ
กล่องเท่าไหร่
1,590แต่ว่าวันเนี้ย5.5ก็คือเหลือแค่990
อ๋อ 990โอเคก็เราก็ต้องสั่ง
อืม แต่ในซองมีเยอะ
ใช่เหลือ 990
พี่ไม่ต้องส่งมาให้หนูแล้วนะเดี๋ยวหนูไปซื้อเอง
อย่าไปซื้อเองนะ
เดี๋ยวพี่
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ให้ผัวไปซื้อ
อุดหนุนอุด
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
ไม่ต้องเป็นอุดหนุนบ้างไม่เป็นไร้
ส่งไปให
ไม่เป็นไรอุดหนุนบ้างว่าจะได้มีเงินเก็บเงินไปเลี้ยงลูก
อ๋อ
ใช
ถือซะว่าสมทบทุนให้หลาน
่
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวออกค่าเทอมให้ล่ะ
นี่ไปเดี๋ยววิ่งไปซื้อน้ำไอ้นะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ดีอาดิ้งดีอาดิ้ง
ด็อกเตอร์ดีใช่ไหม
DR Drink
อันนั้นเราไม่ใช่เจ้าของเรา
เออดีอาดิ
เราเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นเหมือนแบบคล้ายๆอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อโอเค
แต่บ้านกิ๊บมันชอบกินอะไรจนคนนึกว่าแบบเป็นเจ้าของแล้วอะ
ฉันพูดชื่อผิดหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเรียก DR Drink DR Drink
ชื่อดีอาดิ้ง
อ๋อดีอาดิงโอเคดีอาดิงได้ค่ะ
เซเว่นทุกสาขาเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
เอาค่ะก่อนเราจะต้องพาลูกไปวิ่งนะคะทุกคนมีอะไรอยากถามพี่ก้อยอีกคะเร็วค่ะนาทีทองไม่เหมือนถามในรายการนะคะในรายการเขาจะ
เดี๋ยวไปอุดหนุน แม่เช่นกัน
มีตอบบ้างไม่ตอบบ้างแต่ตรงนี้เขาต้องตอบ
เหรอ
รีบมาค่ะเร็วค่ะ ทุกคนแบบยินดีด้วยมากๆพี่ก้อยหนูตื่นเต้น
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มากๆเลยอะมาไวเหมือนกันนะ
ขอบคุณมาก
มาไวมากเหมือนกันนะพี่ก้อย
ไว ไวพี่ตกใจเหมือนกันเพราะว่าไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ตอนแรกอ่ะพี่นึกว่าจะมาประมาณกลางปีหรือแบบปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้คือแบบ คือตลกมากอ่ะมันมีแอปใช่ป่ะเขาเวลาคนที่เขาจะแบบว่าอยากมีลูกอะค่ะเขาจะใช้แอปดูไข่วันไข่ตก
ใช่วันไข่ตก
อืม
ใช่ป่ะกิฟใช้ป่ะ
พี่ใช้หรอ กินไม่ใช้กินมั่วซั่วเลย
คือ พี่อยากไม่พี่ก็คือไม่เคยใช้แล้วเพื่อน
หยิบมั่วเลย
<laughs> โมโห แม่มั่วแต่แม่มาแรงมากสองคนแล้วเก่งมากคือเพื่อนพี่อะแนะนำแล้วก็พี่ก็เลยแบบว่าเออเออลองแบบว่าใส่ลงไปก็คือเหมือนเราก็ต้องรู้ว่าประจำเดือนเรามาวันไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็
มั่ว ใช่ใช่
ดู circle ของมันแล้วมันก็จะบอกว่าอันเนี้ยวันเนี้ยเป็นวันที่แบบ คุณสามารถที่จะแบบ แบบเป็นวันไข่ตกวันเนี้ยคุณต้องแบบดอกไม้บานจะเป็นรูปดอกไม้บานเว้ยเป็นวันที่ต้องแบบเผด็จศึกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็ ว่าแบบ อ่ะก็คือก็ลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออ
ชอบอ่ะ
แล้วได้เลยแสดงว่าเป๊ะ
อืม
แนะนำไว้สงสัยต้องรีวิวแอปแล้วล่ะให้ทุกคนเขาไปดูว่ามันคือแอปอะไร
P tracker ค่ะทุกคน
ชื่ออะไรนะคะ
P tracker
P Tracker
P tracker ใช่ใช่
คน
P ตัว P tracker
ไปลองได้นะคะ
ลองใครอยากกำลังอยากมีลูกอ่ะ
วันดอกไม้บาน
<laughs> วันดอกไม้บานวันดอกไม้บานจริงๆโอ้
แต่แบบ
ทุกคน
ย
ดีใจ
ถามว่าพี่ตูนแพ้ท้องแทนไหมแม่
คิดถึงอ่ะ ผู้ชายแพ้ท้องแทนมันจะเป็นยังไงเหรออยากรู้อ่ะ
เอ้ยมี
เล่าสิ
แบบ
ตอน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 เป่าเปาเนี่ยตอนเป่าเปาบี้เนี่ย
พี่อ
ถ่ายละครแล้วก็ตอนเบรกเที่ยงเย็นอย่างเงี้ยบี้กินข้าวไม่ลงเลยอะ
เอ๊ะเธอไม่ได้ใช้ถ่ายกับพี่ก้อยหรอหรือว่ายังไม่ถึง
ไม่ใช่นั้น ถ่ายกับตอนนั้นเพื่อนรักเพื่อนร้าย
อ๋อ
แบบบี้กินข้าวไม่ลงเลยแล้วก็แบบอาเจียนอะ
เออแต่ไม่เป็น
แบบตอนกินได้
อ๋อพี่บี้
กลิ่นอาหารแล้วอาเจียนอ่ะเป็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เหรอ Amazing เนอะ
แปลกเนาะ
อืม
โอ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยส่งถึงกันได้ไม่น่าเชื่อเลยพี่ตูนไม่เป็นพี่ตูนไม่เป็นเลย
แต่พี่ตูนไม่เป็นไม่มี
พี่
ว้าว
แต่ว่านางดูแลดีมากเออชิลชิล
ชิลมากเลยอะ แต่ว่าจริงๆท้องการที่เราไม่แพ้ท้องมันคือที่สุด
มันดีนะแพ้ท้องนี่ผู้หญิง
มันเหนื่อยมาก
อืม
ลำบากหน่อย
ว่าไงคะลูก
อืมอืม
ลูกสาวดิฉันก็อยากจะเป็น Wonder Woman นะคะตลอด
แล้ว
ใช่
เวลานะคะเดินถือ
เยี่ยม
แล้วปอเปเป็นไงบ้างอะกี่
เป่าเป้ไปไหนแล้วไม่รู้
ขวบหนึ่งยัง
ไปชุดบาร์แล้ว
ออกไปชูดบาสข้างนอกแล้ว เดี๋ยว
ขวบหนึ่งแล้วเหรอ
อะไรนะ
อีก
จะขวบนึงแล้วอีก
ปอเป้สักขวบหนึ่ง
3 วัน
2-3 วัน
เฮ้ย happy birthday ล่วงหน้าลูก
มีคน บอกว่าใช้แอ ปที่พี่ก้อยบอกเหมือนกันแต่ไม่ได้ผลค่ะใช้มา5 เดือนพลาดทุกเดือนเลยลองมาใช้แผ่น test วัดวันไข่ตกแทนติดเลย
แสดงว่าดอกไม้ยังบานไม่
โอ้เลิศเลิศเออ
แต่ไม่ตรงกันยังบานไม่ตรงกันพี่ตู
พอ
ก็ไม่หรอกเพราะว่ามันขึ้น
นดูแลก้อยเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
<laughs> เธอนี่เธอสัมภาษณ์เหรอนี่รายการอะไรแฉหรือเปล่า
รายการผัวเมียว่างค่ะ ชื่อรายการผัวเมียว่างค่ะ
เฮ้ยแต่ดีใจมากเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นที่บี้ถ่ายละครกับพี่ก้อยอ่ะแล้วก็จนคุยกันตอนที่พี่ก้อยยังคบกับพี่ตูนแล้วก็เราก็คุยกันว่าเฮ้ยแต่งงานเมื่อไหร่มีลูก
จำได้
เออ
เมื่อไหร่
เออเออ
แบบจนถึงทุกวันนี้แบบท้อง4
ใช่ใช่ใช่
เดือนแล้วแบบ
จะได้เห็นหน้าหลานแล้ว
นานมากเลยอ่ะนานมันแบบมัน
อืม
บี้ดีใจมากเลยนะบี้ดีใจ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
พี่ก้อย ไว้หมดโควิดแล้วมีโอกาสจะขึ้นไปเยี่ยมนะที่ภูเก็ต
ได้เลย ลงมาเยี่ยมสิ
เนาะ
เราอยู่ภูเก็ตนี่เอ้ยเราอยู่กรุงเทพนี่ใช
ต้องลงมาเยี่ยม
ขอบคุณ
ใช่ใช่
่ต้องลงมาเยี่ยม
ไว้หนูจะไปเยี่ยมนะ
เออ เรา รักษาสุขภาพด้วยนะทั้งคู่
อืม
อย่าอ้วนเยอะนะแม่นะอย่า
เลยได้เลยคิดถึงนะ
พี่ก้อยมากรุงเทพเมื่อไหร่บอก
ทำยังไงวันนี้เครียดนะเนี่ย
กินผักกินเนื้อสัตว์พวกเนื้อแดงแล้วก็อย่ากินข้าวเยอะอย่ากินของหวานเยอะมันไม่
เนื้อแดงคือ เนื้อแดงคือเนื้อหมู
เนื้ อหมูเนื้อ
เออพี่ไม่กินเนื้อวัว ก็เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างงี้เนาะ
โอเค
ได้แบบ
เออเออได้เดี๋ยวมีอะไรจะขอโทรไปปรึกษานะแม่นะเพราะว่าแม่ดูเชี่ยวชาญมากเลยอ่ะ
ได้เลย ยินดีมาก
อืม
นะพี่ก้อย
ขอบคุณมากเลยรักรัก
ถึง ตลกไหมอยู่ดีๆหนูก็ได้มากดพี่ก้อยเข้ามาด้วยกัน
จริง
เป่า
ไม่แล้วพี่อ่ะ
อย่าเอาจมูกเข้าไปใกล้ลูกคนเห็นแต่จมูกลูกอ่ะให้แม่ฝากร้านหน่อยให้แม่ฝากร้านของ
แล้วพี่อ่ะไม่ได้ไม่
ให้ฝากร้าน
แม่
โอ๊ยไม่เอาแล้วพอแล้วไม่เอาเกรงใจ
เดี๋ยวเอา QA ต่อเดี๋ยวเอา QA ต่อ
ฝากได้แม่ท้องเอาฝากให้ว่า 5.5 วันนี้ไปดูของแม่ได้ที่ Lazada
5.5ค่ะอาทิราค่ะ
แล้วก็ใน
ใช่แล้ว
นะ
อ่า
ใน IG แล้วก็
คะ
Line @atira.official แค่นี้แหละอืม
ค่ะ ไปสนับสนุนเงินให้กับหลานได้นะคะที่บัญชีแม่ก้อย
ขอบคุณ เช่นกันนะขอบคุณมากเลยแล้วอย่าลืมกันทุกวันนะ
เฮ้ยต้องให้พี่ก้อย ไปเอง
เอางั้นพี่ก้อยไปเอง
พี่ก้อยไปได
เออ้ใช่
love นะ love
บายบายพี่กดวางยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ากดวางมาเลยปิดเอง
เหมือนพี่ต้องปิด กากบาทไปเลยมั้ง
แล้วกดเลยแล้วกันบ๊ายบายทุกคน
หนูก็เพิ่งเคย หนูก็ไลฟ์บีกับ